วันนี้จะมาแชร์เทคนะ นี่ยิงเองนะ ยิงธรรมดา ก็ใช้ setting นี้ เลื่อนเร็วเลื่อนเร็ว ขึ้นลงขึ้นลง สิ่งที่ต้องทำก็คือ ปรับอันนี้เป็น0นะ จาก250เป็น0เปลี่ยนอันนี้เป็นลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นลง แค่นี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง จบ